สวัสดีค่ะ ตอนนี้กิ๊กมาถึงป่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ ของโบสถ์สองคอนจังหวัดมุกดาหารนะคะ นู่นโบสถ์อยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กิ๊กไปโบสถ์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายที่โบสถ์เนาะ นี่นะคะ อันนี้คือป่าศักดิ์สิทธิ์ ก็คือ สุสานของคริสต์ค่ะ คนที่เป็นคาทอลิกก็จะฝังที่นี่เนาะ นี่เขาก็จะมีประวัตินะคะ คือที่นี่ก็คือ ที่ฝังของบุญญราศีมรณสักขีชาวไทยนะคะ เขาสวดกันอยู่กิ๊กต้องพูดเบานิดนึง นี่ ก็จะเป็นสุสาน นี่ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นจำลองของบุญญราศีเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ฝังศพของบุญญราศีนะคะ ที่นี่เขาก็เรียกว่าป่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ นี่คือบทภาวนาขอบุญญราศีนะคะ บริเวณรอบๆของป่าศักดิ์สิทธิ์นะคะ จังหวัดมุกดาหารเนาะที่นี่เขาเอออำเภอว่านใหญ่เนาะ อำเภอว่านใหญ่ บ้านสองคอนอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่คือเนี่ยนะคะรูปปั้นทั้งเจ็ดองค์คือรูปปั้นของ บุญญราศีมรณสักขีนะคะ ของคริสต์ โรมันคาทอลิกนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากป่าศักดิ์สิทธิ์ก็คือสุสานที่ฝังศพอะค่ะ อันนี้กิ๊กมาถึงเย็นแล้วเนาะ วันนี้ได้มาสักการะ กิ๊กก็จะมาที่นี่ปีละครั้งนะคะ แต่พอดีช่วงโควิดกิ๊กก็ไม่ได้มาเนาะ